สวัสดีค่ะคุณผู้ชม วันนี้แหวนมีคลิปเด็ดที่ใครๆก็อยากจะเห็น อ้าวขยับกันเข้ามาทั้งสาวแท้สาวเทียม มาโยนกล้ามบึกๆเนื้อแน่นๆ ของพระเอกหนุ่มที่ฮอตที่สุดในวินาทีนี้ หนุ่มณเดชน์คูกิมิยะ ที่จะมาเปลือยอกท้าสายลมและแสงแดด เป็นโบนัสเพื่อแฟนๆสีสันบันเทิงที่เดียวเท่านั้นค่ะ <laughs> ขอบอกว่าเห็นแล้วใจจะละลายค่ะคุณผู้ชม
มาแบบหมุนรอบตัวโชว์ซิกแพคลำลำสามร้อยหกสิบ องศาเลยค่ะ โดยเป็นช็อตแรก ๆ ที่แฟน ๆ จะได้เห็นพระเอกณเดชน์ในละครเกมร้ายเกมรักเลย เรียกว่าผู้จัดพี่ดาไทยรัฐเซตฉากเปิดตัวให้แบบเอาใจคนดูเต็มที่ โดยยกทีมงานละครไทยไปลอยคอกลางทะเลกันที่สัตหีบชลบุรี กลางอากาศร้อนระอุ แต่หนุ่มณเดชน์สุดฟิตยังม้วนขากางเกงเล ขึ้นมาจนสั้นติ้ว แล้วนอนหงายอาบแดดให้ปลาทะเลกรี๊ดซะอีกในขณะที่พี่แอลผู้กำกับและพี่ๆทีมงาน เอาผ้าพันกันแดดไม่เห็นลูกตา โดยมีทีมจากฝั่งตีขาชูถุงอาหารขนาดยักษ์ไว้เหนือน้ำลอยคอว่ายออกมาให้เพราะถ่ายทำกันกลางทะเลทั้งวัน เรียกว่าอยู่กลางแดดกันจนดำเป็นเนียง เพื่อให้พระเอกชาวเกาะได้กำธงแห่งชัยชนะ แสดงสัญลักษณ์ความเป็นหนุ่มเต็มตัววัย สิบแปด ปีตามเนื้อเรื่อง ขณะที่รุ่นน้องร่างยักษ์นายแจ็คโดนหามไปหาหมอก่อนแล้วล่ะค่ะ
แพ้แพ้แดดแพ้น้ำทะเลหรือไม่ก็ไอเขาเรียกว่าอะไรลิ้นทะเลอาจจะไปโดนอะไรเงี้ยผมก็ไม่แน่ใจเหมือนกันแต่คงหายแล้วมั้งฮะ <laughs> ร้อนมากฮะเราต้องยกกล้องไปถ่ายอยู่บนเรือนะมันก็โคลงเคลงหน่อยมันก็ทำให้บางทีภาพก็ค่อนข้างที่จะยากแต่ทุกอย่างก็ออกมาสวยครับฝากไว้ด้วยครับสำหรับเกมร้ายเกมรักนะครับในสิ่งที่คุณเห็นนั่นก็เป็นฉากเริ่มต้นนะฮะรับรองว่าฉากเริ่มต้นบู๊มันขนาดนี้นะฮะแล้วต่อไปจะมันขนาดไหนติดตามชมครับ